เป็นได้ความรู้สึกมา เข้ากรุงเทพ
รู้สึกสบายใจ
<laughs> ตื่นเต้นวะ
ตื่นเต้น
<laughs> ตื่นเต้นว่าซั่นเข้ากรุงเทพครั้งแรกว่าซั่น <laughs> บ่เคยเข้ามากรุงเทพเนาะอยู่แต่ บ้านนอกคอกนาเนี่ยแต่ เข้ามาในเมืองใหญ่ขนาดนี้แล้ว ตอนแรกเบ้ามันก็ตื่นเต้นคือกันนะเข้ามากรุงเทพ เพราะว่ามันเห็นหลายสิ่งหลายอย่างในกรุงเทพ รถก็หลายคนก็หลายนะย่างตามถนนหนทาง บ่คืออยู่บ้านเฮาเด้ บ้านเฮาจะมีรถน้อย มีคนก็หลายรถก็หลาย รถ ตามเข้าเลย หลาย ถ่ายรูปอย่างเดียวเลย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูป
เออ
สวัสดีครับสบายดีตอนนี้บ่าวมันก็อยู่อนุสาวรีย์ชัยเนาะ วันนี้ก็พาพี่สาวมาเที่ยว กรุงเทพเนาะอนุสาวรีย์ชัยเนี่ยนี่ก็เป็นสถานี BTS เนาะ นี่พี่สาวก็ขึ้นเลยครับ ปึ๊บนี่ <laughs> นี่ เดี๋ยวซ้ายนะ
เดี๋ยวซ้าย
ซ้ายพี่ซ้ายมือ นี่ก็เป็นสถานี เมื่อ มาสิกลับก็พากันขึ้นนี่แหละ ค่อยก็สิขึ้นนี่คือกัน นี่ก็เป็นสถานี อนุสาวรีย์ชัย สุวรรณภูมิ คนเยอะมาก โอ้สถานีหม้อ ไปย่างไปดู
ได้แล้วก็ฟัง แต่ถ้ามีฟัง
นี่สาว
เที่ยวไปงาน สวย
เยอะมากเลย
ถ่ายเลย
ต้นไทยจุดนั้น
มาถ่ายร่วมกัน
รถไฟมา พากันถ่ายรูปเนาะ
ถ่ายทางหน้าเอา
นี่ มาเที่ยวกรุงเทพนะเนี่ย
แม่ถ่าย เที่ยวกรุงเทพ
เศร้าละ
มาถ่ายแม่งานละส่งก็ได้ชื่อเพื่อนถ่ายทางล่างอะไรแต่ ตุยมึงอยู่
เข้ามาทางหน้าแม่แพงเจ้าเข้ามานำแม่ถ่ายทางหน้า
มา แม่ โดนยักมาไม่ใหญ่
ถ่ายรูปเนาะ
เข้ามา
มือกล้องนะ
ถ่ายกองหน้าเอา
มือกล้อง
มาแพงถ่ายกองหน้านะ
อนุสาวรีย์ชัย
เอาดอกไม้ก็ได้
ถ่ายรูป
ถ่ายได้ไล่หรอ
แล้วกันถ่ายรูปนี่นะ
กองคำว่าก็ถ่าย
<laughs> ออกกองนะ ส่ง YouTube นะ
เอา
พาพี่สาวมาเที่ยวครั้งแรกนะ มาครั้งแรก
มาเที่ยวกรุงเทพ
มาเที่ยวกรุงเทพครั้งแรกนะ
พยายามเพื่อนมาหา
พอปีกายมานี่ไกลหรอก
กายกันนี่เหรอแถวนี้
งานยังให้
มาเที่ยวอนุ
อนุสาวรีย์ชัยอ่ะ เนี่ยพี่สาวอันนี้พี่สาวจริงนะเข้ากอง เหมือนกันไหมทุกคน เดินย่าง เป็นได้
มีกี่เงินเท่าไหร่
55 บาท
มารวมกันนะ
โอ้รถไฟกำลังมา โอ้
ก่อนนะ
อนุสาวรีย์เปลี่ยนไป ไม่ได้มานาน
ขมอน
ถ่ายรูป
มาแจง
ได้นั่นบอก
ได้จอด
ถ่ายกองล่างเท่ให้มันได้ อยู่กองล่างให้มันเห็นมันนับนะเห็น
ถ่ายกองล่างมา
เจดีย์ตรง
เอามาคุยถ่ายให้ได้ไหม
ถ่าย
เออถ่ายเลย
ไม่ถ่ายให้ดู
เออมา
ถ่ายรูปให้ก่อน
เออถ่ายแบบกัน
มาเที่ยวกรุงเทพกันแน่เนี่ย
บ้านลาดตอน
หนึ่งสอง
บ้านลาดตอนเนี่ย
มืดว่ะ ตัวมืด
แต่ละตอน
ข้างนี้แจ้งว่า ของแต้งค่ะ
มาแซงเนาะ
ของแต้งเป็น
จากตอน
ตัวมืดจะหันกอง
แจก
เอาไปทางนี้มาทางนี้มา
มาเทมัน หลายหลาย
มุมนี้นะมันบ่ได้ต้องไปอยู่ข้างนั้นมันถ่าย
ต้องแซงเนาะ
ต้องแซงข้างนี้
ไป
เอา ไปอยู่มุมนั้นเปลี่ยนมุมก่อน
บ้านไปเป็นมุม
เปลี่ยนมุมก่อนทุกคน เป็นได้ความรู้สึกมา เข้ากรุงเทพ
รู้สึกสบายใจ
<laughs> ตื่นเต้นวะ
ตื่นเต้น
<laughs> ตื่นเต้นว่าฉันเข้ากรุงเทพครั้งแรกว่าฉัน <laughs> บ่เคยเข้ามากรุงเทพเนาะอยู่แต่ มานอกข้องหน้าเนี่ยเป็น เข้ามาในเมืองใหญ่ขนาดนี้แล้ว ตอนแรกเบามันก็ตื่นเต้นคือกันนะเข้ามากรุงเทพ เพราะว่ามันเห็นหลายสิ่งหลายอย่างในกรุงเทพ รถก็หลายคนก็หลายนะย่างตามถนนหนทาง บ่คืออยู่บ้านเฮาเด้ บ้านเฮาจะมีรถน้อย มีคนก็หลายรถก็หลาย รถ บ้านเข้าเลย หลาย
ถ้าหาก
ถ่ายรูปอย่างเดียวอะ
เป็นอะไรมาป้าแซงเนาะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เอ
ไปอยู่ไป
ถ่ายรูป
เออ แข่งกันหิ้วแล้วมันก็ตก เออตัวจับดุจับแด่เปี้ยน
เราวางนี่ก่อนเขาถ่ายรูปแล้วแล้วกัน
ผู้คนมากมายเดินสกายวอล์กอนุสาวรีย์ชัยนะทุกคน คนเยอะมากเลย
ได้
กรุงเทพมหานคร ประเทศไทย
เลยนะมองหน้า
เดี๋ยวคนเดินเต็มเลยสกายวอล์กนะ ติดกับห้างแถวนี้
เนี่ย
ใช่ห้องคอยก่อน
ทางข้างล่าง
ใช่มันได้
ใครรอด
ได้ ได้นั่นเด้อ
มืด ไม่แจ้ง และ
ถ่ายรูป ผู้คนมากมายเดินสกายวอล์กเนี่ย เยอะจริงๆทุกคน แต่ละวันเนาะ เดินไม่ขาดสายเลย ในกรุงเทพ ถ่ายรูปกัน